ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ พนักงานขนข้าวไปบิ๊กเอามาโจกไป ถาม
ล้างรถไปเลยแหละ
ฮะ โอ้ยนี่แบกลัดไปนี่ถามพองว่าลงหมองใด <laughs> กูหัวควรมีดหน่อยอันนี้ล่ะ โอ้เข่าเถอะเด้อเราฝนมาด้ามไม้อย่างดีพวกนี้นั่นเอาอันนั้นมากินในบิ๊ก
เนี่ย
น้ำมันบ่พุ่นในกระติกนะแม่บ่กินหลายดอกกินเครื่องเดียว คาราบาว กินคนละครึ่งแล้วมึงกินเป็นขวดพุ่นบ่
บ่ละ
พอมึงกินแล้ว ขวดหนึ่งละมากินอยู่บ่มึงกินอยู่บ่ปาดเย็นเป็นตาแสบข้าวเจ้าก็สิพอแล้ว ไก่สิพอเกี่ยวแล้วยังบ่หลายละซนทางเลาะทางเราก็มัดแล้ว ให้นั่นก็สิไปจอดเลาะทางจอดไว้ทางแล้วเบ้ยใส่ส่งขาสันมาคนเขาบาดเท่านี้ <laughs> เพิ่นบ่จักว่าต่อเฟืองสิหะขาเพิ่นโชเฟอร์มีการเลาะสำรวจ คือว่าแบกมักจกไปพร้อมเนาะเทือนได้กลทางเติมน้ำมันหรือเปล่าล่ะ
เจอไปแล้ว
ใช่แล้วไปถามพ่อมึงว่าลงมึงใดมันมีทางลงตัวเลาะข้างสระอันละมองทางรถไถลงนะหวานดีได้นั่นมาแตงโม40 บาทไปได้หน่วยหนึ่งแต่ว่ามันหวานดี ฮะ อันใด
ขี่มอไซค์ไปอยู่บ่
บ่แล้ว ขี่ไปหยัง โอ้ มันถอยหลังเอาเลยบ่ แน่ ลืมหมากจก <laughs> ซุมนี่ก็นอนถ่าแล้วเมื่อยยืนแล้ว มันสิได้เกี่ยวแล้วนี่ทางนี้ เขายุบแดดไว้ ตั้งไว้เทิง ตั้งไว้เทิงละบิ๊ก นายกสั่งการละบ่
เอาเลาะของแล้วก็เลาะทาง
หมากจกก็บ่ได้เอามาซ้ำ
แบกเอา ขนเอา
เจ้าเก็บไว้คันแทนาเบิดล่ะ
เออ
ถอยดากไป
เอามาคันแทหั่น
เออ ถอยดากไปจุคันแทนานะ
จะเว้ามัน
โอ้ ถิ่มลงแฮงแล้วได้ล่นเบิดได้
บ่ต้องเปิดดากเด้อ บิ๊ก บิ๊กอะ หาแนวยัดแนวใบไม้ยัดเข้าหม่องฮูนั่นหม่องอันโค้งมันน่ะ ว่าผ้ากัดนั่นเม็ดเข้าเข้า
ฮะ
หม่องกระจกบ่มีนะ
<laughs> เอาทางอันนั้นมันเข้าตัว เอาทางหัวเฟืองเข้าเนาะ ก็อย่าไปเอาทางปลายเข้าเลย โอ้ย ลมเย็นธรรมชาติเลยบาดนี้ พุ้นละ เอาไปหิ้วเอาพุ้นละมาก่อน พองว่าบ่ต้องเปิดดากติ ไปเอาทางปุ่นก่อนบิ๊ก แล้วพอมึงเก็บขึ้นไว้ทางคันแทนาเบิดก่อน
ทางใดก็ ถ้ามันมากองไว้นี่ได้บ่ มาเบิ่งให้ได้นี่นะ
โอ้ หนักหนัก ข้างละฟอน สองฟอนบ่ได้ปวดแขนเบิด ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ